กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ เข้าไร่เข้าสวนกันได้ บรรทุกหนักก็ใช้ได้นะคะ Mitsubishi Strada ปี 98 ค่ะ เครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ รถขับดี แอร์เย็น มีจอบลูทูธ มีกล้องถอยหลัง ไฟหน้าใหม่ ล้อD-Max พร้อมใช้ ภาษีตุลา 68 ค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพตามรูปเลยนะคะ ก็จะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาแล้วตามอายุและราคานะคะ 69,000 บาทค่ะคันนี้นะคะ ภาษี 68 เล่มครบ รถอยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ แถวฟาร์มจระเข้สามพรานนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเช่นเดิม สนใจต้องนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ สามารถอัปเดตสถานะโดยตรงกันก่อนได้ ถ้ารถขายแล้วก็คอมเมนต์แจ้งกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ